สวัสดีครับผม Boy Excavator นะครับ มารีวิวรถจิ๊กโก๋หน่อยฮะ ISUSU FTR 240 รถป้ายแดงนะ ไม่ได้ถ่ายมานานละ <laughs> ถ่ายให้ FC ดูหน่อย เห็นแล้วมันสวยมันโดนใจนะครับผม รถใหม่ป้ายแดงนะฮะ รถใหม่ป้ายแดงแต่จิ๊กโก๋มาทำเป็น หน้าแปลงหน้าเป็นจิก้านะฮะ แปลงโฉม รอเราเอาการเลยทีเดียวนะครับ ดู กันชน ไฟ แต่รถนี้คือ งานโหดๆที่ว่าวิ่งถ่ายดินก็จะวิ่งลำบากหน่อย <laughs> ต้องถอดกันชนออกว่ามันต่ำมากเลย ก็ถือว่าไม่ต่ำเท่าไหร่เพราะยกหน้าขึ้นนะ ยกหน้าขึ้นยกเก๋งขึ้นหรือเปล่านะไม่แน่ใจกัน แต่งได้สุดจัดประหลัดบอกอะ <laughs> ไฟเนี่ย ความชอบเลยคือมันมองยังไงมันก็สวยนะสำหรับคนไม่ชอบอาจจะมองว่ามันดูเกะกะ <laughs> แต่คนที่ชอบคนที่รัก ในรถนะในเครื่องจักรเนี่ยมันจะมองไปแบบว้าวอะไรประมาณนี้นะฮะ สุดจัดประหลัดบอกท่อ อันนี้เป็นพวก รุ่นใหม่แล้วนะเป็น10น็อตนะครับเป็นเบรกแห้ง กระบะยาวประมาณ4เมตร4เมตรครึ่งนะฮะ ยาวกว้างประมาณ2เมตรกว่า ความสูงราวๆประมาณ 1.40 เมตร นะครับ เจ้าของขับเองก็ขับไปดูแลไป ไม่ได้ถามว่าวิ่งได้กำไรอะไรเยอะไหม ค่าเที่ยวเยอะไหม ไม่ได้เยอะหรอก <laughs> สู้เขาทำสวนไม่ได้หรอกสวนปีนึงเขาทำเยอะแยะ แต่ทีนี้ ความชอบนะมันเงินความชอบนี่มัน นั่นไม่ได้นะมันตีเป็นมูลค่าไม่ได้นะฮะความชอบนี่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะ สวยสวยสวย โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ